สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ดูอากาศดีดี ดูวิวสิคะ ดูวิวเห็นไหมคะ หน้าบ้านวิวิจะมองเห็นภูเขา ภูเขา ภูเขายังไง ไกลๆนนยังมีหิมะอยู่นะคะ อันนี้จากคลิปเก่าจะเป็นหิมะ แต่คลิปนี้มันจะสวยมากนะคะ ทำไมขาตั้งมันหมุนไหม ที่ขาตั้งของวีวีเดี๋ยวดูก่อน ดูสิคะ พาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาดู บรรยากาศดีดีเก้าโมงจะครึ่งแล้วล่ะ ก็เลยวิ่งออกมาถ่ายหน้าบ้านให้เห็นวิวสวยๆนะคะ วิวทิวทัศน์สวยๆของหน้าบ้านวีวีนะคะ ดูนะคะ หน้าบ้านวีจะมีภูเขา จะมีภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยมันนะ อันนี้จากใจ อันนี้เอ็กต้าขึ้นมายืนเซ็กซี่อยู่คนเดียวบนภูเขา วันนี้เพราะว่ามันวันนี้มันอากาศดีก็เลยมาถ่าย ถ่ายวิวให้ดูนะคะ ดูสิคะ วิวรอบๆบ้าน หน้าบ้านวีวีจะได้เห็นประเทศ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นประเทศที่สวยงามนะ อยู่แบบเงียบๆชอบ แต่ก็เราก็เป็นคนไทยบ้านเราก็สวยเหมือนกันดูสินะคะ อันนี้คือวิวรอบบ้านนะคะ มันจะสวยมากค่ะ นะคะ มันจะสวยมากนะคะ มันจะสวยมากนี่หน้าบ้านวีวีเห็นไหม อันนี้ตึกด้านหน้า My Condominium <laughs> ตึกด้านหน้านี่เขาก็จะอยู่กันแบบอย่างนี้นะ สวยงามดูไอ้ที่ที่ที่แปลงด้านหน้าเขาจะกำลังจะปลูกข้าวโพดอีกแล้วนะคะ ที่แปลงด้านหน้ากำลังจะปลูกข้าวโพดนะคะ ใช่ สวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองที่เงียบสงบ แต่ก็ยัง ช่วงนี้ก็อาทิตย์หน้าวันจันทร์เขาก็เลยจะปล่อยผ่านพวกโควิดแล้วนะคะ ก็จะเปิดให้ร้านอาหารทั่วไปได้นะคะ ได้ทำอันนี้เป็นที่ดินของอาทิตย์หน้าก็ร้านหลังจากเงียบเหงาเศร้าสร้อยมาเป็นเวลาสี่เดือนนะคะ ช่วงนี้สวิตเซอร์แลนด์เริ่มวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เขาจะให้ วันจันทร์จะให้ทาง เดินมาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโรงงาน โรงงานอะไรใกล้ๆเนี่ยโรงงานทำกระดาษ แล้วก็วันจันทร์นี้เขาก็เริ่มเปิดแล้วก็จะ หลังจากทั่วโลกกระทบผลโควิด มานานเลยวันจันทร์นี้พวกร้านอาหารตอนนี้กำลัง กุลีกุจอ กุลีกุจอเตรียมล้าง เตรียมความพร้อมในการเปิดร้านนะคะ แต่วิวีก็เกษียณแล้ว อยู่บ้านปลูก ต้นไม้ ต้นไม้สวยๆค่ะ ปลูกต้นไม้สวยๆนะคะ แต่ก็เปิดแล้วก็ กะว่าช่วงนี้ถ้ากลับตอนนี้ก็ไม่มีใครดูแลต้นไม้อาจจะกลับช่วง ช่วงอ่า ช่วงไอ ช่วง November พฤศจิกาใช่ไหมคะพฤศจิกาใช่ไหมคะอาจจะกลับวิวสวยไหมลูกเดี๋ยวแม่ส่งให้นะ น้องบอลมดตะนอยติ่งต้าดูสิ แม่มายืนตรงที่ มดตะนอยกับน้องเมย์ขึ้นมาตรงนี้นะลูกจำได้ไหม จำได้ไหมลูกอันนี้เป็นเคลียร์เคเป็นโบสถ์ อันนี้เป็นหน้าบ้าน หน้าหน้าบ้านตึก ของเรานะลูกนะ ดูสิ กลับไปเออ ช่วงนี้หน้าร้อน ป๊าป๊าบอกว่าอยากกลับก็กลับไปได้แต่แม่ยังไม่อยากกลับแม่เสียดายแม่ต้องดูแลต้นไม้นะคะ นะคะเดี๋ยว สวยงามมากเยอะแยะค่ะ นี่ ตึก คอนโดมิเนียมตึกอันนี้เป็นบ้านของวีวี นะคะฝากคิดถึงทุกคนนะลูก bye bye เดี๋ยวเจอกันที่เมืองไทยนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ อาเลดแฟมิเลียคิดถึงทุกคนที่ครอบครัวเรานะคะ สู้ไปด้วยกันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วล่ะ bye bye ลูก see you.